มันเกิดอะไรขึ้น อดีตโค้ชแมนยูชี้สาเหตุซานโชฟอร์มดีกับเชลซี เบนนี่ แมคคาธี อดีตโค้ชกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและผู้ช่วยของเอริกเทนฮากออกมาเผยสาเหตุที่เจดอน ซานโชฟอร์มการเล่นมีปัญหากับทีมปีศาจแดง แต่กลับมีแนวโน้มที่ดีมากขึ้น หลังจากย้ายมาเล่นให้กับเชลซี โดยสาเหตุมาจากการสื่อสารที่ไม่มีประสิทธิภาพ ภายในองค์กรจึงทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเทนฮากและซานโชแตกหัก เขาซานโชเป็นเด็กดีนะ และเป็นนักฟุตบอลที่ยอดเยี่ยม เขาทำหลายสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้สำหรับผมมันเลยน่าเสียดายที่เขาไปกับยูไนเต็ดไม่รอด เพราะผมคิดว่าเขาเป็นผู้เล่นที่จะเจิดจรัสในสีเสื้อแมนยูไนเต็ดเลยล่ะ แต่โชคไม่ดีที่การสื่อสารและความเข้าใจผิดเป็นสาเหตุให้สิ่งต่างๆ มันออกมาไม่ดีสำหรับซานโช ตอนนี้เขาอยู่ใกล้บ้านขึ้นแล้ว เพราะก่อนหน้านี้เขาชอบแอบออกไปที่ลอนดอนอยู่บ่อยๆ ดังนั้นมันก็อาจจะเป็นเพราะเขาคิดถึงบ้าน แล้วอยากอยู่ใกล้เพื่อนและครอบครัวก็เป็นได้นะ วัฒนธรรมของลอนดอนค่อนข้างมีความแข็งแรง และผมคิดว่าซานโชคงอยากได้อะไรแบบนั้นในชีวิต ดังนั้นเขาจึงพยายามที่จะไปลอนดอนอยู่บ่อยๆ ตอนนี้เขาอยู่บ้านแล้ว ผมคิดว่าเขาจะรู้สึกสบายใจขึ้นนะ และหวังว่าเขาจะกลับมาโชว์ฟอร์มได้เหมือนสมัยอยู่กับดอร์ทมุนด์รวมถึงหวังว่าเขาจะได้รับความรักจากเหล่าสตาฟโค้ชและเพื่อนร่วมทีมด้วย ส่วนตัวผมคิดว่าเขาจะกลับมาเป็นผู้เล่นที่พิเศษได้อีกครั้ง เพราะผมคิดว่าถ้าใครรู้จักซานโชเป็นอย่างดี ก็อยากจะให้เขากลับมาอยู่ในระดับสูงอีกครั้ง เพราะสิ่งนั้นมันดีต่อโลกฟุตบอลด้วย แม้เจดอน ซานโชจะเติบโตจากอะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้และไปโด่งดังกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แต่หลายคนจะรู้ว่าดาวเตะชาวอังกฤษคนนี้มีบ้านเกิดอยู่ที่ลอนดอน จึงไม่น่าแปลกใจที่เจ้าตัวจะมีความสุขแบบสุดๆ ที่ได้กลับมาค้าแข้งอยู่ใกล้บ้านอีกครั้ง โดยในซีซั่นนี้กับเชลซีซานโชทำไปได้ถึง 3 แอสซิสต์จากการลงสนามเพียง 4 เกมเท่านั้น ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก.com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ